สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สหภาพกีฬาวันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะโบททีสปอร์ตและออมทีสปอร์ตค่ะ
สหภาพกีฬาครับผม ครับ ครับแน่นอนมาประจำการตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์คุณผู้ชมก็สามารถส่ง SMS มาร่วมพูดคุยในรายการได้ที่ 422 15 ก็ค่าบริการครั้งละ 3 บาททั่วประเทศไทย
ค่ะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อของพวกเราก็คือ Facebook ครับพิมพ์คำว่าสภาพกีฬาลงในช่องค้นหาก็อย่าลืมไปกดไลค์เพื่อติดตามรวมไปถึงแชร์ข่าวสารในวงการกีฬาแล้วก็ดูใครที่อยากที่จะได้เสื้อการแข่งขันหรือว่าเสื้อกีฬาอะไรก็
อ่า ค่ะ ค่ะ
request เข้ามาได้ถ้าเราจัดหาให้ได้ก็จะจัดให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ
request มา ถูกต้องค่ะ มาเริ่มกันที่ช่วงแรกกันดีกว่า
ครับผม
ในช่วงโทรโข่งวันนี้เรามี
ฮะ
2 เรื่องมาฝากกันนะไปเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยค่ะ
ครับ ครับผมก็เป็นเรื่องของการแข่งขันกีฬาที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปที่ประเทศเกาหลีใต้นี่ก็คือการแข่งขันกีฬา
ค่ะ
Asian Martial Arts and Indoor หรือว่า Indoor and Martial Arts Games
ใช่
ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวแว่วๆมาว่าในปีหน้าซึ่งเป็นครั้งที่5เนี่ยที่จะจัดการแข่งขันที่เมืองอัสกาบัตที่ประเทศเติร์กเมนิสถานอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของรายการนี้ เพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ
มีแนวโน้มว่ารายการนี้จะจัดขึ้นเป็นระดับชิงแชมป์โลก
ก็คือจะเปิดขยายให้กว้างขึ้นปกติอันนี้คือจะเป็นแค่เอเชียก็คือแค่ในเอเชียคราวนี้จะเปิดทั่วโลกเลย
ถูกต้อง ใช่ฮะ ครับผมก็ถือว่าน่าสนใจนะเพราะว่าคือปกติแล้วเนี่ยกีฬาชนิดนี้มันก็คือนักกีฬาไทยก็ได้เข้าร่วมแหละก็เป็นการแข่งขันระดับเอเชียก็ถือว่า
น่าสนใจนะ ถูกต้อง ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันจัดเป็นระดับโลกได้นี่ถือว่านักกีฬาไทยก็จะมีโอกาสในการไปพบปะนักกีฬาในต่างประเทศในโซนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโซนยุโรปโซนอเมริกาหรือว่าโซนแอฟริกาคือต่างๆมากมายนะครับผมก็จะเป็นการแข่งขัน
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ
indoor ในที่นี้ก็มีการแข่งขันคือการแข่งขันกีฬาในร่มนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลอะไรประมาณนี้รวมไปถึงกีฬาประเภทต่อสู้นี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ กีฬาต่อสู้ต่างๆ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ามีเพิ่มขึ้นมาเยอะนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลากหลายกีฬาเลย ไม่ใช่แค่เฉพาะแค่เทควันโดยูโดอะไรอย่างนี้อย่างเดียว
ครับผม
คือต้องบอกว่ามีหลากหลายจริงๆ
ครับผมก็เรื่องนี้เนี่ยได้รับการเปิดเผยจากบิ๊กสันครับหรือว่านายสันติภาพเตชวนิชอดีตผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาของชีคอามักอัลฟาฮัดอัลซาบาก็เป็นประธานสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือ OCA ก็ได้เปิดเผยว่า Asian Indoor and Martial Arts Games ครั้งที่ 5 ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศเติร์กเมนิสถานอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายเนื่องจากประธาน OCA เนี่ยที่คาดว่าจะได้รับตำแหน่งประธานสมาคมแล้วก็ คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติหรือ ANOC ในการเลือกตั้งปีหน้านั้นเขาก็ได้มีแนวคิดครับที่จะยกระดับการแข่งขันนี้เข้าไปสู่การแข่งขันระดับ
อืม
World Indoor and Martial Arts Game
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเปิดเป็นระดับโลกเนี่ยก็จะมีทั่วโลกประมาณ
ค่ะ
205 ชาติเข้าร่วมการแข่งขันนะครับผม
โอ้โหถือว่าเป็นข่าวดีนะถ้านักกีฬาไทยของเราได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันแบบนี้นะคะแล้วก็ทางด้านของนายสันติภาพเนี่ยกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
ใช่ฮะ ครับ ครับ
แอนนอกเนี่ยถือว่าเป็นองค์กรที่มีรายได้ค่ะแล้วก็ในการดำเนินงานต่างๆมาจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า
ฮะ
IOC ถ้าทางด้านของชีคเนี่ยจะเข้าไปบริหาร ANOC ก็เลยต้องการที่จะทำให้องค์กรเนี่ยมีรายได้แล้วก็สามารถยืนได้ด้วยตัวเอง
ครับผม
ค่ะก็เลยจะสร้างเกมการแข่งขันขึ้นมาใหม่โดยจะร่วมมือกับ Sport Accord ค่ะซึ่งเคยจัดแข่งขันกีฬาศิลปะป้องกันตัวมาแล้วใน World Martial Arts บวกกับเข้ากับกีฬาที่ไม่มีแข่งขันในโอลิมปิกเกมส์ฤดูร้อนนะคะใน World Game รวมถึงกีฬาในร่มอย่างที่
ครับ
IOC นั้นเคยจัดมานะคะก็จะจัดการแข่งขัน 4 ปีครั้งแต่ว่าอย่างไรก็ตาม ANOC เนี่ยยังไม่สามารถจัดการแข่งขันได้ทันทีหลังจากปี 2017 คือทางด้านของ
ครับผม
OCA เนี่ยยังคงรับหน้าที่จัดการแข่งขันในระดับเอเชียจนถึงคศ 2021 ไปก่อน
อ๋อก็ถือว่าต้องร้องเพลงหล่อไปก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นโอกาสที่ดีถ้าเกิดว่ามันมีแนวโน้มที่จะสามารถจัดการแข่งขันรายการนี้ไปในระดับโลกได้เนี่ยมันก็จะมีเวลาในเรื่องของการเตรียมตัวเพราะว่าผลงานของนักกีฬาไทยนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะ
รอกันไปก่อน ค่ะ ใช่ ใช่ถือว่าใช้ได้เลย
ในการแข่งขันระดับเอเชียเพราะว่ามันเป็นกีฬาประเภทต่อสู้อย่างมวยอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็คว้ามาถึง3เหรียญทองเลยทีเดียวในการแข่งขันครั้งล่าสุดที่ประเทศเกาหลีใต้
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงโอกาสนี้ผมว่าเรื่องของฟุตซอล
อืมค่ะ
ว่ายน้ำอะไรพวกนี้นี่ก็จะเป็นการถือว่าคือมันก็มีอีกเวทีหนึ่งที่ ทำนักกีฬาไทยเนี่ยก็จะสามารถกระจายนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันได้เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีแค่เอเชียนเกมซีเกม
ใช่ ค่ะ
ก็คือเอเชียนอินดอร์นี้ถ้าเกิดว่ามันเป็น World นะถือว่าโอกาสดีเลยทีเดียวก็ต้องคอยติดตามว่าสุดท้ายแล้วหลังจากปี
ค่ะ
2011 ไปการแข่งขันครั้งนี้จะกลายเป็นการแข่งขัน World Indoor and Martial Arts Game ได้หรือไม่นะครับผมก็ต้องคอยติดตามว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นไปได้หรือไม่ครับ
ถูกต้องค่ะ ก็ติดตามกันเนาะคราวนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างค่ะเป็นเรื่องของกำหนดการที่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาเมืองไทยนะ
ฮะ ใช่ครับผม โอ้ยถือว่าใกล้เข้ามาแบบสุดๆแล้ววันนี้ก็วันที่
ค่ะ
8 แล้วนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยจะเดินทางมาถึงวันที่
อืม เดินทาง
12 เดินมาก็คือเดินมาจากสนามบิน
ไม่ไหวนะ
ถ้าเดินมาคือตอนนี้เริ่มเดินแล้วก็เริ่มเดินฝ่าหิมะมาแล้วจะบ้าเหรอ
เริ่มเดินแล้ว
ก็คือจะเดินทางมาถึงประเทศไทยในวันที่ 12 นี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมของทีมแมนยูในประเทศไทยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเอาเรื่องของนักเตะที่จะมาก่อนดีกว่า
ค่ะ ค่ะ มีใครมาบ้าง
โรบินฟานเบอร์ซี่
อันนี้มาแน่นอน
เวนรูนี่
ค่ะ
นี่ถ้าไม่ย้ายไปก่อนนะครับผมเนมันยาวิดิชและอันกิกส์ที่ตอนนี้เป็นทั้งโค้ชแล้วก็นักเตะแล้ว
ค่ะ
แก้ไขนิดหนึ่งจะเดินทางมาที่ดอนเมืองวันที่
11
11ผมก็รีบไปในเวลา
ค่ะ
8:30 น.
ค่ะ
ใครที่เป็นแฟนแมนยู ครั้งแรก step แรกที่อยากจะใกล้ชิดนักเตะก็คือวันที่ 11 กรกฎาคมที่สนามบินดอนเมืองนะครับ
ค่ะ เอาไปรอรับได้เลย
ในเวลา 8:30 ก็เครื่องอาจจะ
ค่ะ
late กว่าจะแพ็คกระเป๋ากว่าจะรับกระเป๋ากันมานี่ก็จะเห็นเดินมาอย่างนี้เลยเท่ๆอย่างนี้เลยแต่ว่าถ้าบรรยากาศดอนเมืองก็อาจจะอบอุ่นนิดนึงเพราะว่าสนามบินที่ดอนเมืองมันก็พื้นที่ค่อนข้างที่จะแคบนะถือว่าเป็นโอกาสดีนะผมว่ามันแคบมันก็จะบีบให้เราเข้าไปใกล้นักเตะมากขึ้นนะครับผม
อ่า ค่ะ ใช่ ถูกถูกก็ได้ใกล้ชิดมากกว่าเดิมได้เข้าไปเห็นใกล้
ใครที่เป็นแฟน AF แฟนเดอะสตาร์นี่ทำป้ายไฟให้เหมือนกับที่ไปเชียร์นักร้องเลยจริงๆก็นักเตะเนี่ยจะเห็นได้ง่ายนะครับผม
ๆเอางั้นเลยอะ เอ้ยเอาว่าเตรียมเสื้อไปให้เขาเขียนลายเซ็นก็ได้นะแต่ขอเป็นเสื้อของแม่
และแนะนำให้เป็นเสื้อของแท้ คือหยิบมาปุ๊บเฟอร์ดินานด์งงเลยเอ๊ะทำไมเนื้อผ้ามันแปลกๆและลายนี้ยังไม่มีขายที่สโมสรเลย
เออ ไม่ รู้สึกจะมีขายแถวสนามบ้านเราอย่างเดียว
ฝรั่งก็งงไปนะครับผม
อ่า
เดินทางมาถึงวันที่ 11 เวลา 8:30 หลังจากนั้นนักกีฬาหรือว่านักเตะแมนยูจะเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ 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 ค่ะ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่อาคารศิริราช
อืม
100 ปีโรงพยาบาลศิริราชในเวลา
ค่ะ
10:30 นะครับผมก็จะเดินทางไป 2 รอบ รอบแรกใน 10:30 ส่วนรอบที่ 2 นี่ บ่ายโมงครึ่งแต่ผมว่าตรงนี้นี่อย่าไปรบกวนเลยดีกว่า
อ่าใช่อันนี้เราปล่อยให้เป็นแบบส่วนตัวไปดีกว่า
ใช่ก็ ใช่ครับผมก็ให้นักเตะนี่ถือว่าไปในเรื่องของเงียบๆแล้วกันนะครับผม
อ่าใช่อันนี้ค่อนข้างจะเป็นทางการนะคะ
ครับหลังจากนั้นไปไหนต่อออม
หลังจากนั้นทางด้านของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะร่วมกิจกรรมสอนทักษะฟุตบอลนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ ครับ
Soccer School ค่ะที่สนามสิงห์ฟุตบอลพาร์คเมืองทองธานีก่อนที่ทางด้านของเดวิดมอยส์เนี่ยจะนำทัพลงซ้อมเป็นการส่วนตัวช่วงประมาณ4 โมงเย็นด้วยกัน
ถ้าซ้อมส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของภายในละอันนี้เราก็ปล่อยให้เขาซ้อมกันไปแต่ว่าผมว่ากิจกรรมสอนทักษะฟุตบอลนี่โอ้ยิ่งมีโอกาสใหญ่เลย่
อืมค่ะ อ่าใช
เราก็มีโอกาสที่จะเข้าไปใกล้แต่ว่าก็คงจะมีการ์ดกัน
ก็คงได้แค่พอดีพอดีอาจจะไม่ได้มาก
ครับ โอ้ยแต่ผมเชื่อว่าเป็นโอกาสที่ดีแหละเพราะว่ามันก็มองเห็นชัดเจน
เอาว่ายังไงก็ใกล้กว่าไปนั่งดูในสนามนะใช่
ใช่ครับผม
ค่ะ
ส่วนในวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับนักเตะแมนยูโอ้โห
ค่ะ
ลงซ้อมตั้งแต่เวลา 9:30 นนี่คือตามโปรแกรมที่เขาวางไว้นะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะแยกไปร่วมทำกิจกรรมสอนทักษะฟุตบอล
ค่ะ
Manchester United Soccer School ก็จะไปฝึกซ้อมที่เดิมก็คือสนามสิงห์ฟุตบอลพาร์คเมืองทองธานี
อืม ค่ะ
จากนั้นเวลา 1 ทุ่มตรง
ค่ะ
นี่ช่วงไฮไลท์เลย
อันนี้น่าสนใจ
มีบัตรขายด้วยราคา 500 บาทผมดูแล้วหน้าบัตรน่าจะยังเหลืออยู่นะครับผมก็จะฝึกซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานก็จะเปิดให้แฟนๆเข้าชมอย่างใกล้ชิดพร้อมกับเปิดแถลงข่าวความพร้อมก่อนที่จะแข่งกับทีมสิงห์ออลสตาร์กับสื่อมวลชนด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็ถือว่าจบโปรแกรมวันที่
นะครับผม
12 มาต่อวันที่
ใช่ฮะ
13 นะคะก็อันนี้เป็นวันแข่งฟุตบอลนัดพิเศษแล้วนะคะเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ
ครับ
80 ปีบริษัทบุญรอดเบรวเวอรี่จำกัดนะคะระหว่างทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สิงห์ออลสตาร์นั่นเองค่ะซึ่งทางด้านของสิงห์คอร์ปอเรชั่นเนี่ยมีการเตรียมกิจกรรมมาเต็มเลยนะที่หน้าสนามเนี่ยมาให้แฟนๆชาวไทยได้ร่วมสนุกกันเลยมีกิจกรรม
ครับผม ฮะ ใช่ครับผม
fan zone มีการขายของที่ระลึกด้วยนะคะแล้วก็จะเริ่มตั้งแต่เวลาบ่าย3 โมงเป็นต้นไปเอาว่าใครที่ยังไม่มีบัตรจริงๆน่าจะมาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้อาจจะยังมีบัตรแจกสำหรับคนที่ไปร่วมสนุกเล่นเกมอะไรเงี้ยนะคะก็ต้องมาลุ้นดูนะ
ครับ อ่า ครับผม ครับผมหรือไม่ก็มา เข้าห้องน้ำไว้ตั้งแต่ตี 5แล้วก็อยู่ในนั้นรอ <laughs> นะครับผม
อ่ะได้อยู่นะ
แล้วบอลเตะค่อยเดินออกมาเนียนๆลองดูแล้วกันสำหรับคนที่ไม่มีทางออกจริง
จ้ะ ขอบคุณมาก
ก็ฟุตบอลเนี่ยย้ำกันอีกครั้งหนึ่งจะเตะเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับใครที่ไม่ได้มาชมการแข่งขันก็ติดตามชมได้ทางช่อง
ค่ะ
9 แล้วกันนะครับผมก็จะทำการถ่ายทอดสดแต่ว่านักเตะแมนยูเนี่ยรีบนิดนึงเตะเสร็จแล้วเปิดแถลงข่าวหลังเกมเสร็จแล้ว
ติดตามกันละกัน
4 ทุ่ม 15 ก็จะไปดอนเมืองแล้วก็เดินทางไปประเทศออสเตรเลียต่อทันที
ไปเลยละ คืนนั้นเลย
ใช่ครับผมก็เพราะว่าเขามีคิวที่ต้องไปลงเตะกับออสเตรเลียต่อก็ดูแล้วเนี่ยอาจจะแบ่งนักเตะออกเป็น2ชุดแต่ว่า
รีบจัง
แฟนฟุตบอลแมนยูของไทยในโชคดีแน่นอนเพราะว่าเราเป็นสนามแรกที่จะลงทำการอุ่นเครื่องแน่นอน
อ่ะถูกต้อง
สภาพร่างกายนักเตะหรือว่าความฟิตความพร้อมนี่เต็มถังอย่างแน่นอน
ค่ะ อ่ะเต็มเปี่ยม
รวมไปถึงผมว่านะนักเตะเนี่ยเล่นเต็มที่แน่นอนเพราะว่ากุนซือก็เป็นกุนซือใหม่
ค่ะ
ก็นักเตะทุกคนเนี่ยโอกาสที่จะลงสนามเนี่ยมีเท่ากันหมดผมว่าตอนนี้ทุกคนก็ต้องที่จะรีดฟอร์มและทีมที่คนที่สวยที่สุดก็คือทีมออสตา
ถูกต้องใช่
<laughs> สิงห์ออสตาของพี่ตุ๊กเปียพงษ์ผิวอ่อนนะครับผม่
ใช
ส่วนใครที่อยากติดตามการซ้อมของทีมสิงห์ออสตาก็จะซ้อม ในเวลา 1 ทุ่มตรง
ค่ะ
สนามนี้เห็นชัดแน่นอนสนามกกท.1
แน่นอน
ก็คือสนามด้านหน้าของการกีฬาแห่งประเทศไทยเวลา 1 ทุ่มตรงในเวลาวันที่
ค่ะ
11 กรกฎาคมนะครับผมก็ไปติดตามไม่ว่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดาดานโยเซียก้าธีรเทพวิโนไทยลีกวางชอนนะครับผม
มากันนะมาซ้อมกันให้เห็น
ก็นำทัพมาก็ไปดูธีรศิลป์ก็ได้ดูธีรเทพก็ได้คนนี้ก็โรนัลโดเมืองไทยเหมือนกันก็ลองไป่ติดตามนะครับ
ไปดู ไปกันได้ ใช ค่ะ
ก็สุดท้ายแล้วเตะวันที่ 13 กรกฎาคมนี้แฟนแมนยูคอยติดตามส่วนวันที่ 17 แฟนเชลซีก็ถึงคิวถึงเวลาของเขานะครับผม
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเดือนหรือว่าเป็นช่วงสัปดาห์แห่งความสุขของแฟนฟุตบอลไทยนะครับผมก็ไปคอยติดตามแลนฟุตบอล อุ่นเครื่องนะพิเศษทั้ง
ค่ะ
2 3 ทีม 4 ทีมโอมากันเยอะมากมายนะครับผมต้องคอยติดตามครับ
สี่ทีม ค่ะ ใช่แล้วค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้าในช่วงก่อวอร์ดเนี่ยเราจะกลับมาพูดคุยถึงเรื่องของสมาคมฟุตบอลเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วยังไม่จบด้วยเดี๋ยวค่อยมากลับมาคุยกันช่วงหน้าค่ะ
ครับ ใช่ฮะ ครับ ครับผม